พิธีเทวาภิเษกเบิกเนตรบรรจุหัวใจปลุกเสกวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณแกะจากต้นจันทร์อายุกว่าร้อยปีคู่บารมีหลวงปู่ทองดำ ฐิตวัณโณวัดท่าทองหนึ่งเดียวในโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที ที่ศาลาเจริญธรรมพระนิมมานโกวิทวัดท่าทองตำบลวังกะพี้อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ประกอบพิธีพราหมณ์บวงสรวงเทพเทวดาหลวงปู่เนตรหลวงปู่ทองดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดท่าทองซึ่งตรงกับแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้าโดยพราหมณ์ประดิษฐ์แก้วคำเจ้าพิธีและมีการรำถวายท้าวเวสสุวรรณโดยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีทนายบวรทัพแว่วประธานฝ่ายฆราวาสเป็นประธานในพิธีจุดเทียนวิปัสสีซ้ายขวา พิธีเทวาภิเษกเบิกเนตรบรรจุหัวใจปลูกเสกวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณแกะ จากต้นจันทร์อายุกว่าร้อยปีคู่บารมีหลวงปู่ทองดำทิตวันโนวัดท่าทองหนึ่งเดียวในโลกโดยพระเถราจารย์สิบรูปสวดพระธรรมมาจากกัปปตวัตนสูตรซึ่งมีพระเทพ พระสิทธิคุณวัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารกรุงเทพพระมหานครประธานฝ่ายสงฆ์จุลระเจิมจุดเทียนชัยพิธีเทวาภิเษกนั่งปกอธิษฐานและพระครูสมุตวันอิทธิโชโตหรือพระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่งปก อธิษฐานพร้อมโปรยข้าวตอกดอกไม้วัตถุมงคลและเทพ และพระเทพประสิทธิคุณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารกรุงเทพพระมหานครประกอบพิธีดับเทียนชัย วิปัสสีซ้ายขวาเสร็จแล้วประ พรมน้ำพุทธมนต์แก่คณะศรัทธาและญาติโยมที่ร่วมพิธีโดยทั่วกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวสืบไป พรามประดิษฐ์แก้วคำเจ้าพิธีกล่าวว่าสำหรับการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณที่แกะจากต้นจันทร์อายุกว่าร้อยปีคู่บารมีหลวงปู่ทองดำทิตวันโนวัดท่าทองมีความสูงสองเมตรหกสิบแปดเซนติเมตรส่วนท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กสำหรับเลี่ยมไว้ ห้อยคอจะสร้างเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบองค์เท่านั้นโดยช่างจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แกะและยังได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายที่ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยทั้งนี้บรรดานักเสี่ยงโชคได้ส่องหางเลขบรรทัดที่จุดโดยใช้มือถือถ่ายเก็บไว้ และหาซื้อลอตเตอรี่คือเลขหนึ่งหกแปดและห้าแปดแปด ทำให้แม่ค้าที่มาขายบริเวณงานที่ประรำพิธีในวัดท่าทอง ขายลอตเตอรี่เลขดังกล่าวเกลี้ยงในพริบตา
ครับพราหมณ์ครับความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักด้วยไม้ต้นจันทร์ของวัดท่าทองเป็นมาอย่างไงครับ
คือมีแม่จันนะ แม่จันยิ้มน้อย เขาบอกว่า ไป เวียนเทียนวันวิสาขบูชาข้ามโบสถ์ก็บอกว่า นี่น้อง พี่อะนิมิตเห็นเทพอะที่อยู่ใต้ต้นจันนะ บอกยายหน้าตาเขาเป็นยังไงคล้ายๆของน้องนี่แหละเพราะว่าน้องใช้ มวยผมเหมือนคล้ายๆพวกพราหมณ์อะ ถ้าเกิดยายบอกผมจะได้ปั้นก็ถูกเนี่ยต่อไปยายก็ก็หายไป ต่อมาเขาก็มีคุณมนูนเขาเขียนภาพที่หน้าอุโบสถวัดท่าทอง กำลังนั่งดูเขา เขียน พระนาคปกอยู่ก็ก็เห็นต้นจันทร์ว่าเขาจะโค่นก็เลยบอกเจ้าวาดและอาจารย์ประจวบว่าต้นจันทร์จะโค่นขออนุญาตตัดกิ่งได้ไหมถ้าเกิดตัดกิ่งแล้วเขาจะไม่โค่น แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่อายุร้อยกว่าปีแล้วเขาเอ็นเอ็นอยู่อย่างเงี้ย ต่อมาสองวันเขาก็โค่น แล้วอาจารย์ประจวบเขาก็โทรไปหาว่าร้องไห้ทำไม เขาก็บอกว่า ผมมาช่วยได้ แต่บอกแล้วคุณไม่เชื่อ แล้วเขาก็จับตั้งให้อีกโดยเสียเงินหนึ่งหมื่นห้าโดยจ้างช่างนะเขามาที่ทำต้นไม้ใหญ่จับตั้ง สวนประดับเขามาจับตั้งให้ มาจับตั้งให้อยู่ประมาณสามปีเขาก็ ยืนตายพาย ยืนตายพายแล้วเขาก็บอกว่าต้นไม้นะเอาเอาออกไปได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียน เพราะว่าเดี๋ยวจะหักทับเด็กนักเรียน ผมก็บอกผมจะแกะท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะให้ไว้แก่ประดับวัดทองจะได้มีความรุ่งเรืองเสมอไปครับ
เอ่อแล้วก็ความสูงเท่าไหร่ครับท้าวเวส
ตั้งแต่เท้ายันศีรษะสูงสองเมตรหกสิบแปด
ครับ
ประสิทธิ์พึ่งสุข จังหวัดอุตรดิตถ์นิวยี่สิบสี่ รายงาน